เกียมเครื่องออกเดินทางไปช่วยเหลือทางภาคเหนือก็คือหลวงน้ำทาพี่น้องในวันที่สิบเก้าเนาะ แต่ว่าตอนนี้เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดก็คือน้ำนี่แม่นมาฮอดจอดถึงเฮือนของข้าพเจ้าละเนาะตอนนี้ อ่าบ้านหัวเชียงเนาะเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์ อ่าเขตลุ่มเอ่อ อ่าทางพุ่นเนาะจะเป็น อ่าซิมโนบ่ อ่าตอนนี้นี่ขึ้นมาติ๊กๆเลยเนาะเมื่อวานนี่อยู่พี่ นี่เฮ็ดได้ ตอนนี้จักไผสิช่วยไผละ อ่า ท่วมหมดทีบเลย นี่เขตลุ่มละแม่นอยู่บ่ได้ละ อ่าอยู่บ่ได้แล้วปัจจุบันนี่เนาะ โอ้ยทางน้ำฝนผู้ทางพ้นก็กำลังเกี่ยม ยกย้ายแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ ชักมาจังไดไปจังไดนี่มาแบบกระทันหันเลยนี่ ตายแท้พี่น้องเอ้ยแบบนี้ อ่าเพราะว่าแผนก็สิได้เดินทางในวันที่สิบเก้าเนาะ ที่สิบเก้านี้ โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้ คือมาแบบกระทันหันแท้นี่ฮะ <coughs> โพดโพดอก เอาจะได้ก็ช่วยกันไปพี่น้อง <laughs> เห็นได้มันมาหอดจอดถึงเลย มันลีก เลี่ยงบ่ได้แล้วนี่ โอ้ตายละ ตายแล้วพี่น้องเอ้ยเอาฝนก็มาอีกบัดนี้ ฝนนี่ตกทุกคืนเลย หลักเสาเอ็ด ตกทุกคืนเลย นี่ โอ้โอ้ โอ้โพดดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้สิได้อยู่ได้ อาศัยแบบนี้ เตรียมอพยพละตอนนี้เนาะ กำลังเตรียม อพยพ ถ้าว่าข้าพเจ้านี่บ่ ถมเนาะ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว แค่นี้แต่ว่าถม โอ้ นี่ เพราะว่าดินนี่มันเนินขึ้นไป มันเนินขึ้นไปแบบนี้ อันตราย อันตราย อันตรายหลาย คันน้ำฝนธรรมดานี่บ่ท่วมปานนี้เนาะ แต่อันนี้มันเป็นน้ำของเนาะ ยื่นขึ้นมา ยู่ขึ้นมา น้ำฝนนี่บ่มีปัญหาเนาะ แต่อันนี้มันเป็น มันเอิ้นว่ายูเนาะ มันยูขึ้นมา ตายแท้พี่น้องแบบนี้ เออเออ ไก่ ไก่ให้จ้อย ก็เลยว่าทางลุ่มหันเพิ่นสิให้พี่น้องขึ้นมาพักอาศัยนำข้าพเจ้าซะก่อน หลังจากนั้นมื้ออื่นถ้ามันเป็นแนวใดสภาพเป็นแนวใดแหละ จึงจะมีการยกย้ายตืมเนาะ นี่ เพราะว่าระดับน้ำนี่ถือว่า นี่เห็นบ่ มันขึ้นติ๊กๆ ก็เลยว่าจะให้คนทางลุ่มหันมานอน เอ่อ มานอนมาพักนำซะก่อน เอ่อ เพราะว่าฝนนี่มันติ๊กๆ เอ่อ สองครอบครัวเนาะ อ่า ที่ว่าอยู่ลุ่มสุด ไอ้จ้อยกับไอ้ทำ มีแต่ว่ามื้อแลงก็สิเริ่มย้ายเครื่องย้ายของแล้ว จึ๊ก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 โอ้ย ลูกข่อย น้ำสิท่วมปะแล้วแบบนี้นะ <laughs> น้ำสิท่วมแล้วลูก อ้ายเจมเอ้ย น้ำสิท่วมแล้วเด้อลูกเอ้อ <laughs> ฮัลโหล มาม่า ฮัลโหล เฮ้ย พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ มาฮอดจอดถึงแล้วนี่ฝนก็มาแล้วตอนนี้ เอ้า ขอให้ทุกคนสู้ไปนำกันเนาะ ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็ว่ากันไป ตอนนี้ ทุกหม่องทุกบ่อน ทุกบ้านทุกเมืองท่วมหมดทีบเลย อ่า ตายละพี่น้องเอ้ย